ค้นคว้าไปตามชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ เราแตะหนึ่งครั้งตรงคำว่า University and College แตะตรงนี้นะครับ พอแตะแล้ว ก็จะปรากฏรายชื่อของมหาวิทยาลัยทั่วโลกออกมานะครับ รายชื่อมหาวิทยาลัยเหล่านี้นะครับ มีมากกว่า หนึ่งพัน นะครับ ในอนาคตอันใกล้นะครับ ก็จะมีชื่อ Rangsit University อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ด้วยความช่วยเหลือของอาจารย์ แล้วก็ทุกท่านร่วมกันนะครับ มีอาจารย์อยากจะดูเนื้อหาของมหาวิทยาลัยเป็นพิเศษไหมครับ ลองถามไทยกันได้ อาจารย์อยากดูอยู่ไหนบ้างครับ ไหนนะครับ
Pratt ค่ะ
สะกดยังไงครับ
P R A T T
ตัว P ใช่ไหมครับ เราก็ไล่ไปตามตัว P นะครับ มีไหมครับ
อืม
ไม่มีแสดงว่ายังไม่ได้นำขึ้นนะครับยังไม่นำขึ้น อาจารย์อยากดูอยู่ไหนไหมครับ
อืม
สนใจอยู่
โคลัมเบียครับ
University of London
University of London น่าจะขึ้นต้นด้วยตัว U ใช่ไหมครับ ตัว U
of Arts ค่ะ
เดี๋ยวผมลองหาตัว L ดูไหมครับ เผื่อจะเป็น London University
University of
มีแต่ London Business School
มีค่ะตัว U ค่ะ
อ๋อตัว U เหรอครับ
University of London
มองไม่เห็นแฮะ
University
นี่ข้างบน
of Art London
อ๋อต้องมี art เลยเหรออาจารย์
มีไหม
มันมี of London
อันไหนครับ โทษทีมองไม่เห็น
ถัดมาจากลิเวอร์พูลค่ะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ U ยู ซี แอล ตัวนี้หรือเปล่าครับ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันจะมีลิเวอร์พูลก่อนแล้วเป็นลอนดอน
ต้องเปิดที่ลิเวอร์พูลก่อน ไปที่ตัว L ค่ะ
ออกไปที่ตัว L
ไม่ไม่
ตัว U ค่ะอาจารย์
ตัว U ค่ะอาจารย์ไม่ใช่ค่ะอาจารย์
อ๋อ U U แต่ L
U L ใช่ไหมครับ
U และ L ต้องมีเหมือนกันสิ
หาไม่เจอตาลายวันนี้ชื่อมันเยอะจังอ่ะงั้นเราลองค้นหาตามชื่อ U ดูดีไหมครับเผื่อจะค้นพบอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราต้องการจะค้นหาไปตามคำสำคัญนะครับ หรือว่าค้นหาไปตาม หัวข้อหรือชื่อสถาบันที่เราสนใจเนี่ย เราแตะปุ่มนี้ครับรูปแว่นขยายนะครับ เราลองแตะดู แล้วลองพิมพ์ชื่อสถาบันนะครับ